คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับเหตุผลเนาะที่ทำให้ราคา Bitcoin dip ในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีข่าวที่ดีเกี่ยวกับทาง Ethereum ด้วยนะก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปมากๆเลยนะครับโอเคก่อนที่จะไปดูกันนะผมรบกวนนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับโอเคทีนี้ก่อนที่ไปดูกันผมรบกวนขอแจ้งข่าวนิดนึงเป็นในเรื่องของเสื้อผ้า เสื้อ Crypto Dog นะครับแล้วก็หมวกผมทำการส่งไปเรียบร้อยแล้วนะยังไงถ้าใครได้แล้วก็รบกวนกดยืนยันการรับสินค้าให้ผมนิดหนึ่งละกันนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ สั่งมาในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็ทยอยส่งให้แล้วเนาะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ support กันโดยเสมอมานะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มที่เรื่องแรกที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันเลยครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องแรกที่มีส่วนละกันเนาะที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนกลัวแล้วก็กังวลอยู่ในช่วงนี้นั่นเองก็เป็นที่มือขวานะครับผมของป๋าวอร์เรน บัฟเฟตนั่นเองหรือว่าคุณชาลีมังเกอร์นั่นเองนะก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ชอบบิตคอยเลยนะเพราะบิตคอยเนี่ยคือเขาหวังเลยว่าคือเขาหวังว่าบิตคอยเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นมานะแล้วก็เขาไม่ชอบเพราะว่าบิตคอยเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเงินที่ ถูกใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วกันไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์ค้าอาวุธอะไรต่างๆนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาแสดงความคิดเห็นออกมาเนาะแล้วเขาก็ยังได้ประมาณว่าเห็นด้วยนะกับที่ทางจีนเนี่ยได้ออกมาแบนบิตคอยนั่นเองนะอันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณชาลีมังเกอร์นั่นเองนะซึ่งทีนี้นั้นผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับความคิดเห็นของเขานะเราก็เคารพในความคิดเห็นกันอยู่แล้วนะฮะแต่สำหรับผมผมก็คิดว่า คือถ้าจะพูดถึงในเรื่องของเงินผิดกฎหมายหรือว่าบิตคอยมันเอาไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายผมคิดว่าเงินปกติมันก็ทำผิดกฎหมายได้เหมือนกันนะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดละกันผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เฮ้ยคนสามารถที่จะมีความคิดเห็นต่อสิ่งหนึ่งได้นั่นเองนะฮะแต่ก็ทั้งนั้นคนที่อ่านข่าวนี้หรือว่าคนที่โอเคละชื่นชอบอาจที่จะส่งผลให้เกิดความ panic แล้วก็ ตื่นตระหนกตกใจในตลาดในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะอันนี้ทาง Blockworks ก็ออกมาบอกเนาะบอกว่าอย่าฉันดีใจมากเลยที่ทางจีนเนี่ยได้แบนบิตคอยน์นะครับผม บอกว่าบิตคอยน์เพิ่มขึ้นมากว่า 5,000% เนาะตั้งแต่ตอนที่จีนแบนเมื่อตอน 2013 นั่นเองอาจที่จะเป็นเพราะว่าบิตคอยน์ไม่ได้สนใจอะไรเลยก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้ก็ เป็นข้อมูลหนึ่งแล้วกันเนาะที่เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแหละเนาะสำหรับคุณชาลีนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เคารพในสิ่งที่เขาพูดอยู่แล้วเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของราคาบิตคอยน์ในขณะนี้นะครับสำหรับ ในเรื่องของกราฟนะครับก็คุณ MM Crypto นะเป็นช่องหนึ่งที่ฮาดีผมชอบหน้าปกใน YouTube ของเขานะก็ได้ออกมาบอกว่าโอเคว่าตอนนี้ Bitcoin นะครับผมก็อยู่ใน pattern อยู่หน้าหมายถึงว่ามันยังอยู่ในตัว falling wedge อยู่นั่นเองนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอติดตามกันดูต่อไปอีกสัก 2-3 วันเนาะว่ามันจะเบรกขึ้นหรือว่าเบรกลงอันนี้ผมคิดว่าน่าจับตามองนะเพราะว่าถ้าเบรกลงเนี่ย ก็ ไม่ค่อยดีนักละกันสำหรับในเรื่องของตัวชาร์ตแต่ผมคิดว่าในแง่ของพื้นฐานหรือว่าความเจ๋งของ Bitcoin มันก็ไม่ได้จะแตกต่างอะไรไปจากเดิมนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ลองติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิดเนาะสำหรับ 2-3 วันที่กำลังจะถึงนี้นะครับแต่สำหรับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องที่ดีกันบ้างแล้วกันสำหรับ Bitcoin เนาะโอเคเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องที่เป็นความคิดเห็นของใครบางคนแล้วกันเนาะสำหรับ Bitcoin นะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในณขณะนี้นะก็คือเป็นบริษัท Public Company เนาะสำหรับบริษัทที่ขุดเหมือง Bitcoin ในณขณะนี้เรียกได้ว่าอู้ฟู่อยู่พอสมควรนะฮะเป็นในเรื่องของล่าสุดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาราธอนนะครับผมหรือว่า Hut 8 หรือว่า Riot Bitfarm Hive อะไรต่างๆเนี่ยก็ ผลิต Bitcoin มาได้กว่า 1,475 BTC ในเดือนที่ผ่านมาหรือว่าประมาณสัก 80 ล้านเหรียญ ในราคาในขณะที่เขาเขียนอยู่นั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าบริษัทขุดต่างๆตอนนี้ก็ทำเงินอยู่อย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็บริษัทส่วนใหญ่ทำเหมือนกันฮะคือไม่ได้ทำการขายอะไรแต่อย่างใดนะก็ถืออยู่แล้วนะอย่างเช่น Hut 8 เนี่ย ตอนนี้นะถืออยู่ทั้งหมดนะฮะรวมๆแล้วกว่า 5,242 BTC นั่นเองแล้วก็เดือน November ที่ผ่านมาเนี่ย Hut 8 ขุดไปได้กว่า 256 Bitcoin นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งเนาะที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังข่าว FUD หรือข่าวที่ไม่ดีอะไรเลยสำหรับ Bitcoin นะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆก็คือ บริษัทขุดตอนนี้กำลังทำเงินอยู่อย่างมหาศาลนั่นเองนะฮะรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของราคาคริปโตในขณะนี้เนาะผมอยากให้เพื่อนๆซูมเอาออกมาสักหน่อยนึงนะฮะเวลาที่เราเห็นราคา Bitcoin เนี่ยโอ้โหแดงกันทั้งกระดานเลยนะอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Messari นะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ 52,000 Ethereum อยู่ที่ 4,100 นะฮะก็เรียกได้ว่า Ethereum ตกลงมาอยู่แรงเหมือนกันเนาะ 8% นะฮะแล้วก็ Solana 12% Cardano 10% นะฮะ ก็ถ้าเราซูมเอาออกมาแล้วกันถ้าเราสังเกตดู ตั้งแต่ช่วงต้นปี Bitcoin เติบโตขึ้นมา 78% นะครับแล้วก็ Ethereum 400% BNB 1,400% Solana 10,000% Cardano 700% นะฮะ Cardano ที่หลายคนบอกว่า ไม่เห็นไปไหนเลยนะฮะนิ่งๆตั้งแต่ต้นปีโตมา 700% หลายคนบอกโอ้โห Cardano มันห่วยจริงดอยมาตลอดนะฮะ 700% นะครับตั้งแต่ต้นปีนะก็ XRP 200% นะครับผม Polkadot 3,000% Dogecoin 9,000% อะไรแบบนี้ผมแค่เฮ้ยอยากได้จะให้สื่อว่าจริงผมคิดว่าเกมของคริปโตส่วนหนึ่งแล้วมันก็เป็นในเรื่องของเกมการโฮด้วยเนาะหรือว่าการถือด้วยนะครับซึ่งถ้าเราถือนานผมคิดว่ามีโอกาสที่จะ win-win ในตลาดนี้อยู่ได้นั่นเองนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าการถือนานเนี่ยมันต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็ความมั่นใจ ในสิ่งที่เราถืออยู่พอสมควรซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เลยได้บอกเพื่อนๆอยู่ตลอดอยู่แล้วนะว่าให้เราศึกษาในสิ่งที่เราเข้าใจลงเหรียญในเหรียญที่เราเข้าใจแล้วก็มั่นใจไปกับมันเพราะเหรียญส่วนใหญ่ที่มันดีๆอ่ะมันถ้าถือนานๆมีโอกาสสูงเลยแหละที่มันจะเติบโตขึ้นไปเนาะแต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการถือนานๆนั่นเองนะอันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ความเสี่ยงทุกอย่างเนี่ยมันก็ลดได้ด้วยความรู้ ของเรานั่นเองนะฮะรวมถึงนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของราคา Bitcoin ในขณะนี้จากคุณ TechDev นะครับจะสังเกตว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่ มันก่อนที่จะ break ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะต้อง bearish หรือว่ามันราคามันจะต้องตกลงมา ก่อนนั่นเองนะก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในแนวที่มันเป็น แนวรับอยู่นั่นเองนะนี่ยังไม่ได้จะผิดแปลกไปอย่างใดมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับซึ่งหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นสิ่งดีๆแล้วก็เป็นไปได้นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางฝั่งของ Ethereum กันบ้างนะฮะก็ล่าสุดที่เราเข้าไปดูเนาะ Ethereum ตกลงมากว่า 9% ถูกต้องไหมถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะฮะแต่ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจและกันเป็นในเรื่องของตอนนี้ Ethereum นะฮะเตรียมที่จะ go parabolic หรือว่าเตรียมที่จะพุ่งขึ้นไป against กับ Bitcoin หรือว่าเอาชนะ Bitcoin ได้นั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของตัวชาร์ต 2 week เนาะก็เตรียมที่จะ break ขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของ ตัวชาร์ต daily นะครับจะสังเกตว่าอันนี้เป็น Ethereum สู้กับ Bitcoin นะหรือว่า Ethereum เปรียบเทียบกับ Bitcoin นะครับซึ่งตอนนี้โอเคมันก็มีในช่วงของaccumulation นะหรือว่าการเก็บของช่วงนี้อยู่อย่างหนักหน่วงนะฮะแล้วก็ตอนนี้ break out แล้วนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าเตรียมที่จะขึ้นไปแบบนี้นั่นเองนะหรือว่าทำได้ดีกว่า Bitcoin มากๆนั่นเองนะซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะว่า อันนี้เป็น Twitter นะครับผมของคุณ Galaxy นั่นเองนะก็ได้มาบอกว่าเวลาเนี่ยเขารอมาเป็นแบบนานมากแล้วเป็นปีๆแล้วนะครับผมที่จะรอให้ Ethereum เนี่ย เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าเตรียมที่จะ break out ขึ้นไปแบบนี้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันเนาะที่ถ้า Ethereum เติบโต outperform Bitcoin ได้ผมคิดว่าเหรียญอื่นๆหรือว่าตัว altcoin ต่างๆก็น่าที่จะ outperform ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ต้องติดตามกันดูแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงเป็นแค่บางเหรียญนะคงที่ยังไม่ใช่ทุกเหรียญที่ outperform Bitcoin นะฮะ แต่ถ้าเราดูแบบนี้ Ethereum มีโอกาส ช้าสวยมากๆเนาะในการที่จะทำได้ดีกว่า Bitcoin ใน bull run รอบนี้นั่นเองนะนี่เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Twitter Galaxy นะเราลองเข้าไปติดตามดูกันได้นะฮะรวมถึงนะครับถ้าเรามาดูข้อมูลของเหตุผลหนึ่งแหละที่มีโอกาสทำให้ Ethereum ราคาเติบโตเพิ่มขึ้นไปได้เนี่ยเป็นเรื่องของ NFT ที่โอเคแหละโปรเจกต์ใหญ่ก็จะอยู่บน Ethereum อยู่แล้วใช่ไหมฮะล่าสุดทาง Adidas นะฮะ ซื้อนะครับผมอันนี้ Adidas นะซื้อ Bored Ape Yacht Club ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับพี่ลิงของเรานะครับก็ไม่ได้มีแต่แค่ Bored Ape Yacht Club นะยังซื้อ Punk Comic เอาไว้ด้วยนั่นเองนะฮะนี่ก็ต้องขอแสดงความ ยินดีกับแฟนๆที่ถือ Bored Ape อยู่ด้วยนะฮะน่าจะฟินๆเนาะก็จะเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะทาง Adidas ก็ได้เปลี่ยนเลยนะสำหรับ รูป Picture Profile นะอันนี้ Adidas Original เลยนะครับเปลี่ยนเป็นพี่ลิง เท่ๆแบบนี้ ไปแล้วนั่นเองนะก็เป็นลิง number 8770เนาะแล้วเขาก็จะตั้งชื่อว่า Indigo Hearst นั่นเองนะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ถือ Bored Ape น่าจะฟินๆ แล้วก็ใครที่กำลังอยากที่จะปล่อยทำกำไร ผมคิดว่า เฮ้ยมันกำลังมาหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Bored Ape เนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในตัว Exclusive Content เนี่ยผมได้ทำใน มันเป็นการสัมภาษณ์แล้วกันนะของพี่คิมกับพี่เปียกนะครับที่เขาได้พูดถึง NFT 101 ก็ได้พูดถึง Bored Ape แล้วก็ได้พูดถึงตัวคริปโต ขออภัย Comic Punk เอาไปแล้วด้วยนั่นเองนะจะได้เข้าใจว่ามันคืออะไรเผื่อถ้าใครอยู่ในตัว Exclusive Content บทเรียนที่ 14 นะ Newsletter ที่ 14 อย่าลืมเข้าไปนะฮะอย่าลืมเข้าไปเนาะรวมถึงนะครับถ้าเราพูดถึง NFT นะล่าสุดนะครับทาง blockchain.com นะฮะก็จะตามรอย Coinbase แล้วก็ FTX นะในการที่จะเปิด ตลาด NFT ที่อยู่ใน Exchange นั่นเองนะอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเห็นแบบนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง FTX เนี่ยได้เปิดตลาดอันนี้เป็น FTX สาขา US นะครับได้เปิดตัว NFT Marketplace ที่รองรับ Ethereum แล้วก็รองรับ Solana ด้วยนั่นเองนะเพราะต้องยอมรับว่า 2 ค่ายนี้ Ethereum Solana ถือว่าเป็นบล็อกเชนที่มี NFT ที่ราคาแพงๆหรือว่าคนยอมจ่ายเงินเป็นหลายล้านเนี่ย เข้าไปนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าอนาคตถ้าคนไม่อยากที่จะเสียค่าแก๊สหรือว่า ใช้งาน ในส่วนของตัวกระเป๋าอะไรต่างๆไม่ค่อยเป็นเนี่ยก็อาจจะเข้าไปซื้อขายได้ในMarketplace ที่เป็น Centralized Exchange แบบนี้ก็สามารถทำได้แล้วผมก็คิดว่าน่าจะทำให้การเติบโตหรือว่า volume ต่างๆของ NFT เติบโตเพิ่มมากขึ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะว่าต้องยอมรับว่า Coinbase เนี่ยอย่างล่าสุดที่เขากำลังที่จะเปิดในส่วนของ NFT Marketplace ปลายปีนี้ใช่ปะ ก็คือมีคนรอ whitelist อยู่ประมาณสัก2ล้านกว่าคนนะอันนี้เยอะมากๆนะฮะ แทบจะแบบ ทะลักเลยนะครับผมอันนี้ก็รอดูจะตามกันต่อไปแล้วกันว่า Coinbase จะมีหน้าตาเป็นยังไงเนาะสำหรับตัว Marketplace ของเขานะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางธนาคาร Saxo กันบ้างนะครับก็ได้มาพูดถึงนะว่า NFT Music เนี่ย จะ disrupt Spotify ในปี 2022 โอ้อันนี้น่าจับตามองมากๆนะเพราะว่าถือว่า NFT ที่เป็นเพลงยังไม่ได้รับความนิยมอะไรมากมายนักนั่นเองที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะมี Audius ใช่ป่ะหรือเหรียญ Audio นะฮะซึ่งทางแบงค์เขาได้เอามาบอกว่าจะเป็นเทรนด์กระแสหลักในปี 2022 ด้วยนั่นเองสำหรับ NFT ที่เป็นเรื่องของเพลงนะฮะซึ่ง Audius อาจที่จะเป็นสิ่งที่มาแรงหรือเปล่านะซึ่งผมคิดว่า Audius น่าที่จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นผู้นำแหละเนาะในเรื่องเกี่ยวกับวงการเพลงสำหรับ NFT นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาบอกว่าเนาะว่า Spotify เนี่ยแล้วก็ Apple Music เนี่ยตัดรายได้ของนักดนตรีนะฮะปาเข้าไป 75% นะฮะ 75% ถือว่าเยอะมากๆนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของแนวโน้มของ NFT ในขณะนี้นะก็คือตอนนี้นะครับได้แรงสนับสนุนจาก ศิลปินใหญ่ๆต่างๆไม่ว่าจะเป็น Katy Perry นะ The Chainsmokers นะครับแล้วก็ Jason Derulo นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้น่าจับตามองแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเราเข้ามาดูของ Spotify Revenue ตอนนี้ก็เติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะฮะก็คิดว่าถ้าในอนาคตสำหรับ โลกของบล็อกเชนหรือว่าเพลงต่างๆที่มันเป็น NFT เนี่ยก็สามารถที่จะตัดตัวกลาง แล้วก็ทำให้ creator หรือว่านักสร้างสรรค์ผลงานเพลงเนี่ยโอเคแหละก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้น แล้วก็คนที่จ่ายในการฟังเพลงอะไรต่างๆ ก็จะจ่ายน้อยลงอันนี้ผมก็ค่อนข้าง support แนวนี้นั่นเองนะเราก็จะได้ประหยัดเงินเพิ่มมากขึ้นแหละ แล้วก็คนที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงก็จะได้เงิน เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองนะแล้วก็ถ้าเราพูดถึง Katy Perry เนาะ ก็ coming soon นะครับผมสำหรับตัว NFT drop ของเขาที่ชื่อว่า The Raw Package นั่นเองก็จะ drop ใน Theta Network นั่นเองนะอันนี้ผมเพิ่งพูดมาตั้งแต่ตอนโอ้โห ต้นต้นปีกลางๆปีแล้วนะครับผมสำหรับตัวข่าวนี้นะก็โอ้โหเพิ่งที่จะมาเปิดปลายปีนะก็ต้องรอติดตามกันดูว่าจะส่งผลต่อราคา หรือว่าส่งผลต่อตลาด NFT ของ Theta ได้มากน้อยแค่ไหนนะอันนี้น่าจับตามองเหมือนกันนะครับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ไอเดีย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆคริปโตทุกๆคนนะครับขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาอันไม่ค่อยที่จะดีแบบนี้ไปได้นั่นเองนะก็ยังไงสำหรับผมผมก็ถือโฮนะครับผมจัดโฮอิตนะฮะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับก็คิดว่าขอให้มีความสุขแล้วก็ ขอให้ผ่อนคลายในวันสุดสัปดาห์หรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวนะฮะไม่ต้องไปดูกราฟอะไรมากมายเนาะก็ที่ในฐานะลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเสียได้นะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปเนาะสวัสดีครับ